กลับบ้านใช่ไหม เดี๋ยวเราไปส่งที่ป้ายรถเมล์
เชี่ยแล้ว
เฮ้ย
กระดาษเราหมดอ่ะ
โอ้ย REACTION Trailer ปลาบนฟ้าซีนหนึ่งแฮกหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารอ
เรารออีกแล้ว
เธอจำได้ไหมตอนที่เรา React GMM 2020 แล้วปลาบนฟ้าเป็นเรื่องที่เราแบบแตกแตนกันมากคือหัวเราะไม่หยุด แล้วก็เราก็พูดตรงนั้นว่าแบบเราจะ React เรื่องนี้เพราะไม่รู้อ่ะคือตอนนั้นมันตลกมากอ่ะ
คือตลกไอ้ที่คือตลกคน
เดือน ทำไมพูดไม่พอเลยอ่ะ
ชอบประโยคนี้
ไม่รู้ว่า trailer ตัวจริงจะมีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาดูกัน
แต่ก็ลองดูมีน้อง มิกซิลก็คือมันเป็นเมืองน่าน อ่ะอันนั้นคือ pilot อันนี้คือตัวจริงแหละมา
เชียร์เคยแอบชอบใครสักคนปะ
มึงดูสภาพมึงดิ แว่นก็หนา เห่ยก็เห่ย
สดชื่น
ถ้ามึงไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะ มึงก็อย่าหวังให้ใครมาชอบมึงเลยไอ้น้อง
จะกลับบ้านใช่ไหม เดี๋ยวเราไปส่งที่ป้ายรถเมล์นะ
เชี่ยแล้ว Love at first sight มันเป็นแบบนี้นี่เอง แต่ไปด้วยความรัก
เฮ้ยแปะดาวไว้ด้วยวาเลนไทน์เหรอ
Happy Valentine's Day นะ
คนมีความรักหัวใจมัน สดชื่นแบบนี้เอง
นั่น
โอ้ยมิกซิลน่ารักจังเลยเมื่อกี้
นี่แหละครับไอ้หมอกศัตรูหัวใจของผม คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ชอบมึงไม่ชอบคนเดียวกูทำไมวะ
แล้วมึงรู้ได้ยังไงว่ากูชอบเมืองน่าน
มึงไม่ชอบแล้วมึงไปสิงอยู่กับเขาทำไม
ก็ถ้ามึงอยากเจอน่านนะ มึงก็ต้องเจอกู
กวนตีนไอ้สัตว์
ใครรังแกอะไรมึงอีก บอกกูมา กูกระทืบแม่งให้
กูเข้าใจแล้วอะที่มึงบอกกูว่าคนอย่างกูอะไม่มีใครชอบ ตอนนี้กูไม่อยากมีสภาพแบบนี้อีกแล้วอะ
โอ้ยทำไมบูลลี่เพื่อนอ่ะ
กูอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
กูได้ช่วยมึงเองไอ้น้อง
ไอ้น้อง
กูฝากมึงไว้กับลูกน้องกูแล้ว ชื่อแกงคิตตี้ใสๆแบ๊วๆมันแก้วแตงกวา
มัน
พวกกูมาแปลงโฉมให้มึงเอง
ฮะ เฮ้ย อ้าวว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
มึงไม่อยากเป็นเพื่อนกับกู
แค่ความเป็นเพื่อนอะกูยังไม่อยากให้มึงเลย
มึงชื่อปัทวี
มึงชื่อสัตยา
มึงไม่ค่อยมีเพื่อน
มึงมีเพื่อนเยอะจะตาย
ยิ้มหน่อยเร็ว ถ้ามึงไม่พร้อมจะเปิดใจอะนะ เราเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะเว้ย
เราชื่อมีนนะ กูเดือน เดือน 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 อะไร
กระดาษเราหมดอ่ะ
นี่มันเชียร์อะไรกันครับนี่
เรานอนไม่หลับอ่ะ เกาหัวให้เราหน่อยดิ
แก้มมึงก็นิ่มนะเนี่ย แต่ทำไมใจมึงแข็งจังวะ
กูจะเปิดใจให้กับเมืองน่านคนเดียวเท่านั้น เราชอบน่าน ชอบมานานแล้วด้วย แต่ว่าไม่เคยกล้าบอกน่านมันสักทีอะ
โอ้ยมิกซิลน่ารักมาก
กูจะไม่ทำให้มึงชอบกูละ แต่กูจะทำให้มึงรักกูให้ได้
ไม่ต้องยอมไม่ขอร้องนะ
กูต้องใส่เสื้อผ้ามึงจริงๆเหรอ
มึงจะแก้ผ้าออกไปก็ได้นะถ้ามึงใจ
อุ้ย
มึงรู้ไหมหมอก มึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยนะเว้ย ดังนั้นมึงเป็นเพื่อนกูแล้วอะมึงห้ามทิ้งกูนะ
นี่ก็ล้างไม่หมด
กูมีความรู้สึกประหลาดกับมึงไงก็ไม่รู้อ่ะ รู้สึกใจกูเต้นเร็วตอนอยู่กับมึง
มึงเคยบอกกับกูใช่ป่ะว่ามึงนั่นเป็นปลาบนฟ้าสำหรับมึงอะ แต่สำหรับกูแล้วนะเว้ย มึงก็คือปลาบนฟ้าของกูเหมือนกัน มึงเข้าใจป่ะ
ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมไม่ขอร้องนะคำว่ารักอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
มึงกับกูอะคบกันแล้วนะ
แต่ว่ากูยังไม่ได้ประทับตาเลย
นี่มันไม่ใช่สัญญาแบบนั้นมึงไม่ต้องพรับ
ติดตามชมปลาบนฟ้าทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งเริ่ม 9 เมษายนนี้ทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังที่แรกบน LINE TV เวลา 4 ทุ่มครึ่ง
9 เมษาคือมาต่อจาก
นิทานพันดาวไง
นิทานพันดาว
ก็วีคหน้าเราก็เนี่ย
อุ้ย สองแล้วก็เก้า
วันที่ 2เนี่ยเราดูไอ้นี่แล้วไง EP สุดท้ายไงแล้วก็มาเลย
เฮ้ยปลาบนฟ้ามาไวเหมือนกันนะ
เร็วมากตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเร็วอย่างนี้คิดว่าจะแบบผัดไปอีก
ไวมาก จริงนึกว่ามาปลายปีอ่ะ
ไม่ถึงปลายปีแบบคิดว่ากลางกลางแบบมิถุนาแบบอะไรอย่างเงี้ยน่ะคือไม่คิดว่าเออเร็วอันนี้เร็วมากเลย
อ๋ออุ้ยไวนะ อุ้ยแต่ไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะเดือนทำไมพูดไม่พอเลยอ่ะ
ไม่ไม่แต่ก็มาเดือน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 เนี่ยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ยังคงความ character นี้อยู่
ไม่ แต่น้องเขาดูหล่อขึ้นอ่ะน้องที่เรียกเดือนอ่ะ
เออ
เธอฉันยังขำอยู่เลยอ่ะ trailer อันนี้เป็น trailer ตัวจริงแล้วเนาะ
ดูรู้เรื่องนะ
ดูรู้เรื่องแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูละมุนขึ้น
ชอบสีเหมือนเดิมอะชอบสีกับแสงภาพอะไรเงี้ยมันโทนได้อ่ะอืม
เออ สีแสงแล้วก็ความแบบ ใช่เรียบเรียงเรื่องแล้วก็เพลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่รอบเนี้ยรู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะรอบที่แล้ว
แต่เราชอบจังหวะอันที่แล้วมากมันโบบะเลย
แต่เออแต่อันนั้นน่ะตลกเอออันนั้นตลกจริงแต่อันนี้มันแบบว่าไม่เออไม่ได้มีประโยคคลาสสิกที่เราหัวเราะกัน
อืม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  อืมแต่มิกซิลคือดีมาก แกเขาล่อเขามีความ bad boy ด้วยแล้ว
เออแต่แบดบอยมากตอนเชิ้ตดำอ่ะ
ตอน เออเดินลงมาจากโรงหนังแล้วใส่สร้อยคือแบบ
อู้ อู
หัวห้น้าก็คือต้องหลบ <laughs> ผิดเรื่องเหรอเออ
<laughs> เออผิดเรื่อง
ไม่เอาก็เธอชอบน้องแบบนี้ไง
เอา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 เป็นหม่อมมีไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออ เออขอโทษ
เออ
บางทีเราสลับทีมได้เออ
อ๋อ
ทีมเมียทีมแม่เดี๋ยวว่ากันเออ
เอออ๋อ
เฮ้ยมิกซิมน่ารักอะแต่ก็อะคือเข้าใจว่าน้องเบืองหน้าน่ะก็มาเป็นตัวเดินเรื่องคือเหมือนเป็นตัวกลางที่ทำให้สองคนเนี้ยมาเจอกันเออแล้วปีอะคือตัวหลักอะก็คือเออแต่ไอ้ร่างก่อนอีโวก็คือแบบแย่จริงคือแบบดัดฟันใส่แว่น
อืม อ่า มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่มันเป็นช่วงแบบเขาไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้
เธอแต่ เอาจริงๆมัน ใช่ไหม ใช่คือมันเป็นช่วงวัยคือเราว่าทุกคนก็ต้องมีจังหวะที่แบบ
มี
ใส่เหล็กดัดใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย
มีอาทิตย์ไม่มีเหรอเรามีอ่ะ
มี เราเด็ กดัดแต่เราไม่ใส่แว่นเพราะตอนนั้นสายตายังดีอยู่
อ๋ออ๋อกูทั้งใส่แว่นทั้งดัดฟันมาหมด
เออเออก็คงเป็นแค่แบบจังหวะที่ไม่ดูแลตัวเองแหละ
อืม ใช
แล้วก็คือเหมือนแบบมีศัตรูหัวใจมา
่ อ๋อ
เออก็เลยจะต้องแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะพิชิตใจเมืองน่านของแม่
เออ เขาชื่อแก๊งอะไรนะ
ไม่รู้
คิตตี้อะไรวะ
คิตตี้ใสๆมันแก้วแบลมันแก้วแตงกวาเออกูอะไรวะเนี่ยฉากเปิดตัวมีฝุ่นด้วยอะ งงมาก
กูรู้จะไปลบ
เออขบวนการเรนเจอร์เหรอหรืออะไร แต่น่ารักดีนะแล้วก็
น่ารักก็ดู ไม่รู้มันจะคิดว่าไม่น่าดราม่านะแต่จะเป็นน่าจะแบบว่า smooth smooth แบบเออ
อาจจะ conflict หน่อยๆ
อ่ะไอ conflict ก็มีอยู่แล้วล่ะเออ
เออ ไม่มัน conflict ไอ้ที่แบบปีมันแบบมันชอบเมืองน่านแต่ว่า
อ่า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 
หมอกชอบปีที่แบบก็บอกว่าปีก็คือปลาบนฟ้าสำหรับหมอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ดูใสๆดูแบบเออน่ารักดูจะแบบโอเควัยมหาลัยอีกแล้วอืม
ใช่ น่ารักวัยมหาลัย อืมแต่น้องปีน่ารักนะน้องปีก็คือคนที่เล่นเขาชื่ออะไรวะภูวิน
อ๋อ
ภูวินชื่อจริงๆชื่อภูวินก็เล่น Gifted จริงๆดูน้องมาแต่ Gifted แหละ
ไอคนที
Gifted สองคน่ที่ใส่แว่นหน้าคนที่จับหัวแล้วกดอย่างเงี้ย
เออคนที่จับหัวใช่ไหมอ๋อ
เออนั่นแหละแต่อันนี้มาดู character ก็ดูเข้านะ ดูได้นะ
รอบนี้ดูน้องพัฒนาการในเรื่องการเล่นดีขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะตอน The Gifted ยังดูแค่นี่นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่น่ะ
อืมอันนี้ดีดีดีขึ้นนี้ดีขึ้น
ฉันว่าเออดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
รอดูกันต่อไป
อืม ชอบแล้วพี่จะดูเมืองหน้าของพี่ <laughs> เสียงเป็นไรอะ <laughs> งงนะ
เออเสียงเป็นอะไรวะงง
อ่ะโอเคก็มาเจอกัน9 เมษาก็คิดว่าน่าจะ react แหละเออใครอยากดูก็พิมพ์ไว้นะจ๊ะ
แต่ว่า มาเร็วมาช้าอีกเรื่องนะแต่ว่าเออทำแหละแต่ว่าเออเราก็
เออ ใช่ อยากดูไม่ด้วยความที่เป็นบทประพันธ์มาจากจิตติเลน
เออนี่ก็จิตติเออจิตติเลนหลายรอบแล้วเนอะอืม
จิติเลนใช่ที่จีบเธอขั้นกูแล้วก็ปลาบนฟ้าก็คิดว่าไม่น่าจะผิดหวังอะไรกับบทประพันธ์อ่ะ
อืม เออเออ
อืมนั่นแหละไปอ่ะรอดูกันนะจ๊ะปลาบนฟ้าก็ประมาณนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบายเจอกันจ้า
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ไปแล้วมึง